สวัสดีจ้า วันนี้ญิ๋งสิพาเพื่อนๆมา เบิ่งวิธีใส่ด้ายกับเข็มนะจ้า สำหรับด้ายญิ๋งก็สิ ให้เบิ่งด้ายเส้นใหญ่ก่อนนะจ้าเพื่อนๆ นี่คือด้ายเส้นใหญ่เด้อจ้า ด้ายเส้นใหญ่นี่ก็สิเหมาะกับผ้าหนานะจ้าเพื่อนๆ ผ้าหนาอย่างเช่นผ้ายีนผ้าดิบนะจ้าผ้าอันใดก็ได้ขอให้เป็นเนื้อหนาเรา สามารถใส่เข็มเบอร์ใหญ่ได้เด้อจ้า เข็มเบอร์ใหญ่ ก็สิประมาณเบอร์30คันเพื่อนๆบ่รู้จักก็ ถามพ่อค้าที่เพิ่นขายด้ายได้เด้อจ้าว่าต้องการด้ายเส้นใหญ่สำหรับเย็บอิหยังเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ แต่ว่าเข็มนี้ก็สิแนะนำให้เพื่อนๆใส่เบอร์ใหญ่กันเด้อจ้าสำหรับด้ายเส้นใหญ่เนาะจ้านี่ เบอร์10เบอร์18จ้าเบอร์18 20หรือว่า เบอร์15ก็ได้จ้า15 16ก็ได้เด้อจ้าเพื่อนๆ อันนี้สำหรับเย็บผ้าหนาเด้อจ้า ส่วนนี้ก็สิเป็นด้าย เส้นน้อยเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ เส้นน้อยก็สำหรับเย็บผ้าบาง แล้วก็ นำเบอร์เพิ่นก็สิประมาณ40นะจ้าเพื่อนๆ หรือว่าก่อนเราไปซื้อด้ายก็สามารถบอกเพิ่นได้ว่าเอาด้ายเย็บเส้นเล็กเส้นน้อยเด้อจ้า เส้นน้อยนี้ก็สิแนะนำว่าให้ใส่ เข็มเบอร์น้อยหรือว่าเบอร์18ก็ได้จ้า เบอร์18ก็ใส่ได้เด้อจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าก็ใส่กับ เบอร์น้อยก็ได้จ้าเพื่อนๆแต่ว่า สำหรับด้ายเส้นใหญ่นี่ ญิ๋งบ่แนะนำให้ใช้กับเข็มเบอร์น้อยเด้อจ้าเพราะว่าเวลาเราเย็บไป ด้ายก็สิฟุยสิขาดได้จ้าเพราะว่า เส้นของเพิ่นใหญ่เนาะจ้า แล้วเข็มก็สิมีรูขนาดน้อยเวลาเรา เย็บไปเย็บไปก็สิเฮ็ดให้ด้ายมันฟุยเด้อจ้านี่เพื่อนๆ เพราะว่า รูเพิ่นน้อยเวลานั้น เราใส่ด้ายเส้นใหญ่ก็สิ บ่ค่อยอันนี้กันปานใดแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ ให้เพื่อนๆ ถอดเข็มออกเปลี่ยนเด้อจ้าคันเพื่อนๆใส่ด้ายเส้นใหญ่เด้อจ้า สำหรับ เพื่อนๆคนใดที่เย็บผ้าใหม่เด้อจ้าที่บ่รู้จักก็ ถามที่ร้านได้เด้อจ้าเพราะว่าเราอาจจะบ่รู้จักเบอร์ของด้ายเด้อจ้าเพราะว่า ให้เพื่อนๆถามเบิ่ง ว่าต้องการด้ายเส้นใหญ่สำหรับเย็บอิหยังเด้อจ้าผ้าแบบใดเพราะว่าเพิ่นจะรู้เด้อจ้าทางร้านจ้า นี่ก็คือด้ายเส้นใหญ่คือกันนะจ้าสำหรับผ้ายีนผ้าหนาผ้าดิบ ใส่ได้ เด้อจ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้าญิ๋งญิ๋งอยากแนะนำเพื่อนๆให้ใส่ด้ายกับเข็มนะจ้า สำหรับเพื่อนๆคนใดที่เข้ามาชมกะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดถูกใจให้ญิ๋งญิ๋งนำเพื่อจะเป็นกำลังใจญิ๋งญิ๋งเฮ็ดคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า